สวัสดีครับ ตอนนี้ผม TKBKung ครับ ตอนนี้เกม Minecraft กลับ Minecraft mod เอาชอบกันอีกแล้ว ซึ่งตอนนี้เราได้เลี้ยงหนูแล้วเราฟาร์มของให้หนูเราแล้ว ช่วยเจ้าหนูมินได้ แล้วก็หนูที่มันขี่หนูปีศาจซึ่งเราจะเอาไปตี monster ไม่ได้ คือเอาไว้แค่ให้มันเดินตามเราแค่นั้นแหละ โห กินอย่างไวเลย กินไวมาก โทษทีลูก หืมเราจะไปข้ามะ อืม เราจะไปเดินทางเราเดินทาง เย่อ้าวนี่มันอะไรกันนะทุกคนนะต้องข้ามมาแล้ว มันดูอันตรายเกินไปคุณ โอ้ my god เราจะเก็บไว้ เราจะเก็บไว้เอาไปฟักที่บ้าน ฮ่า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 อืมรู้สึกว่าเราเจออะไรแปลกๆนี่แหละอาวุธของเราอือหืออือหือทุกคนเราขอไปหาเจ้าเอาง่ายๆคือไอ้ตัวนี้มันขี่ตัวนี้มันตามมันไม่ทันอย่างแน่นอนนะมันน่าจะช้าเกินไปนี่อยู่นี่มานี่เลยอืมไม่เป็นไรอีกทุกคนหามันก่อน ก็มาสู่รูปแบบปกติ โอ้ นี่ตัวใหญ่แล้วแฮะ ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว โคตรแรงอ่ะ อือหือบทมูล เอาเลยคำเดียวว่าเรียบร้อย เรียบร้อยเลย โอ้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 ยบัดมูลบัดมูลบัดมูลกลับแล้วกลับแล้ว มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วครับมีอยู่แล้ว อ้าวได้อยู่นี่หว่า ปล่อยไว้นี่แหละ อืม ให้ ไม่กินอ่ะให้ ไม่ใช่ไม่งั้นเอามา อืม งั้นก็จะขึ้นไป บนนี้แล้ว แค่คน ฮะ อืม อื้อหือ มันเห็นเราด้วยเหรอ อืม ต้องทำยังไงนะ จะผ่านค่ำคืนนี้ไปได้เนี่ย อย่ายุ่งกับฟาร์มข้าเด็ดขาด ข้าไม่อนุญาต ก็ไม่เข้า เฮ้ย เฮ้ย เอา เอาลูก ลูกพ่อ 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 เอามา ลูกพ่อ อืม คิดผิดอย่างแรงเลยที่เอาไอ้ตัวนี้ออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ย เอ้ย ออกมาอยู่ข้าง เข้ามาอยู่ข้างในเนี่ย <sighs> ดูนี่ก่อนนะเดี๋ยวกลับมา โอเคทุกคนกลับมาแล้ว ซึ่ง นี่แหละรังของเจ้าหนอนของเรา น่ารักนะหนอนอะ จะว่าไปก็ เอาที่เหลือไว้ที่นี่ก็ได้ดีกว่า กรงเลี้ยงสัตว์ Stay here. นี่สลูกๆบัตรมูเซสละ ปล่อยไว้เดียวแหละ ฮ่า เดินทางต่อไป ไปเจอเรตีบ้าง อืมมันฟาร์ม ของต่างๆนี่หว่าเอา โอ้โห โอ้ทำงานอย่างขยันขันแข็ง ไปดีกว่า รู้สึกว่าคิดอะไรออกเลย เราวาร์ปไปเราวาร์ปกลับไปที่ฟาร์ม เอาได้ทันยาหาอะไรออก กลับไปเข้าไป แต่เราจะมาที่ตรงนี้ซะ ไปที่ ว่านนี้ ไม่ใช่สิเราต้องไปที่โฮม แล้วค่อยกลับมาซ่อม เราจะเดินทางไปที่สวรรค์หน้าเพื่อจับจิงโจ้มาเลี้ยงกัน จิงโจ้ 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 เราจับจิงโจ้มาสัก เท่าไหร่ก็ได้ถ้าจับได้ อืม ถ้าหายหมดก็จับตัวไม่ได้แค่นั้นแหละ จบเนาะ จิงโจ้เอ๋ย จงโผล่มาเถิด อ่า นั่นไงจิงโจ้นี่ แค่ตรงนี้ก็สี่ตัวละ อ่ะ ไม่ใช่ตรง following นี่ละ following อืม งามเข้ามาโจทั้งสี่เอ๋ย following ตามเข้ามา อือหือ จึ๊บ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  พอดีเป๊ะเลยตามมา ต้องการจิงโจ้ห้าตัว ห้า อือหือ ต้องกลับไปเลยทีเดียวเชียว อืม สุดท้ายก็ตัวที่ห้าแล้วก็วาบได้ โอ้โห สามบวก อืม มาแล้ว แล้วหนอนก็หายตัวไป และไอ้ตัวมีปีกอะยังอยู่ แต่หนอนหายตัวแล้วแหละ เดี๋ยวข้าจะกลับมานะ Staying นำพาอยู่ที่นี่นะ ที่นี่คือกรงสัตว์ของพวกเรา แค่ อืม โอเคนะเราขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อ่า ถ้าใครเป็นใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยกันนะครับ บาย ตัวนี้อยู่เป็นเพื่อนเจ้าช้างตัวนี้ก็แล้วกันเนาะ